วัดสะบานสนวนนาทุ่งที่จอดรถเยอะมากนะคะ ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ นู่นด้านนู้นก็จอดรถ นี่เรามาด้านนี้นะคะ ด้านหลังวัดนะคะ โบสถ์ที่สร้างเสร็จภายในปีหกเดือนนะคะ พี่น้องค่ะ ครูลีก็ได้มา รับมีดตัดลูกนิมิตนะคะ ก็จะพาพี่น้องไปรับโรงทานก่อนวันนี้ มีโรงทานด้วยนะคะ ไปดูโรงทานกันเนาะ
รอดดีๆนะ
เออ
ไปก่อน
อืม
ก้มดีๆ
ก็มุดมุดเป็น หมา หนึ่งวัน มุดเป็นหมาหนึ่งวันวันนี้ <laughs> นี่ค่ะคือบรรยากาศนี่ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถนี่นะคะมากันสองคนตายายเดี๋ยวมาหาเพื่อนจะเจอไหม มีน้ำมีอะไร เราไปดูนะคะ กำลังสวดอยู่ค่ะ โรงทานข้างในก็จอดนะคะข้างในก็เต็มนะ นี่มีเป็นโรงทานทั้งหมดนะคะ โรงทานเยอะ คนคนมางานนะคะ แล้วก็มีโรงทานมีก๋วยเตี๋ยวรับรอง เดี๋ยวเราไปหาที่ก่อน ไปทางนู้นก่อนสิเนาะ ไปดูข้างในก่อนเลยไหมหรือดู ฮะ ไปดูข้างในก่อนไหมเนาะ เออ นี่ค่ะ ไปดูจุดที่จะตัดลูกนิมิตนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศด้านในของวัด สะบานสนวนนาทุ่งนะคะ ช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official อัปเดตให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะคะ ซึ่งเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกครั้ง มีของเข้าคิวนะคะใครอยากได้อะไรต้องเข้าแถว
ถ่ายไปเยอะนะ
ค่ะค่ะค่ะถ่ายไปเยอะๆให้ชมนะคะ มีของของแจกนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น มีชื่อบอกด้วยนะคะเข้าแถวรับนะคะรับ นี่ค่ะคนได้บุญมาทำบุญ เลี้ยง นี่ก็เป็นโรงทานนะคะ ดูรถดูคน เป็นบรรยากาศเนาะ อยากกินอยู่แต่ไม่ไหว <laughs> วัดสะบานสนวนนาทุ่งสนวนนาทุ่งนะคะ นี่คือคนนะคะ พี่น้องค่ะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
เข้าไปชมได้นะคะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผู้ใจบุญทุกท่านที่มาร่วมทำบุญฉลองอุโบสถในวันนี้นะครับ
ขอโทษยายรับมีดได้ที่ไหน
ท่านใดที่นะครับได้จองลูกนิมิตไว้แล้วนะครับก็สามารถติดต่อรับมีดได้ที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ
ข้างในใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวไป พ่อด้านหน้านู่น
ซึ่งกองอำนวยการนะครับอยู่ทางทิศใต้ของอุโบสถนะครับอยู่ทางทิศใต้ของอุโบสถนะครับหรือว่าท่านใดที่ได้นำนะครับซองพระป่านะครับมาร่วมนะครับก็นะครับสามารถนำไปส่งได้ที่คณะกรรมการนะครับกองอำนวยการนะครับซึ่ง
สาธุสาธุนะคะ
จุดกองอำนวยการนั้นนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวจะพาชมโบสถ์นี่พาชมบรรยากาศด้านล่างนะคะต้องได้คลิปแน่นอนวันนี้นะคะไปฝากทุกคนนะคะ
นะครับคอยดูแล นะครับคอยรับ นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพ่อแม่พี่น้องสายบุญนะครับที่มาร่วมทำบุญด้วยกัน
มาทำบุญค่ะมาทำบุญขอประชาสัมพันธ์นะคะ ช่องคุรีนะคะช่องคุรีวีระศรีสะเกษ
นะครับ
Official นะคะพี่น้องค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับท่านใดที่ทำโทรศัพท์หล่นหายนะครับ
อู้ดูบรรยากาศค่ะดูคนค่ะดูคน
สามารถติดต่อได้ที่กองอำนวยการสอยดาวนะครับหรือว่ากองอำนวยการนะครับรับโชคลาภหาโชคได้นะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
มารับมีดนะคะ
มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ขอมาแจ้งชื่อนะคะ
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
แจ้งชื่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ
สาวกสังโฆ
เอ่อ
จองใหม่หรือว่าจอง
จองนานแล้ว
จองแล้วแต่ยังไม่จ่าย
ค่ะ จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
จ่ายแล้วไป ลงทะเบียนตรงโฉนดที่ดิน
ทางนู้นใช่ไหมคะค่ะขอบคุณมากนี่อัปเดตให้นะคะช่องคุรี เจ โอ วัน คุรีวีระศรีสะเกษสองช่องเลยค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วมาประชาสัมพันธ์ให้จ้ะสาธุได้บุญได้กุศลด้วยกันเนาะขนลุกนะนี่ขนลุกมาจากงานแต่ง <laughs> จ้ะโอเคค่ะค่ะค่ะ
ครับที่ศาลา
เดี๋ยวไปแจ้งชื่อก่อนนะคะ
จะไม่ได้กล่าวคำถวายนะครับแต่ว่าให้พี่น้องที่
ใครจะร่วมทำบุญมานะคะ ยังต้องการอยู่นะคะทางวัดยังต้องการอยู่
เตรียมภัตตาหารด้านบนศาลาได้พร้อมถวาย
มาแจ้งชื่อได้ไหมคะ
จะได้ทำความเคารพ
หนึ่งสองสามค่ะลูก
อ่าตอนนี้แจ้งชื่อได้ที่ไหนคะ
ว่าเวลา
นี่แหละมา
ขอขอกระดาษจดชื่อให้ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นเวลาที่จะถวายภัตตาหาร
ถ้าอยากถ้าอยากได้กลองก็ได้เด้อนี่ สามร้อยห้าสิบ คุณยายปริ
ครับกราบอาราธนาพระสงฆ์ทุกรูป
พิมพ์ชานะคะ จะลงลงทะเบียนกับฝั่งทางโน้นค่ะลงทะเบียนจ่ายเงินแล้วเขาจะให้กล่อง
นะครับโดยมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชสุรชยาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะพระเจ็ดนะครับ
หนึ่งสองสามค่ะลูก เพราะว่าต้องลงทะเบียนจ่ายเงิน มันต้องกลองเก็บเลย
วัดกลางขุขันธ์
หนึ่งสองสาม
ก็เป็น
อันนี้เป็นเป็นเลขเดิมใช่ไหมคะ
พระครูวรสังฆนาถหลวง
เป็นเลข
เลข
พ่อ
เดิม
เดิมหนึ่งสอง
จ
รับ
ชื่อนำอะไรนะคะ
ประลองที่นั่งอย่างมีพระสุข
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่เห็นทุกคนก็มาทำบุญนะคะ มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากตามกำลังศรัทธานะคะ
ขอเชิญพระพุทธมนต์ หลวงพ่อพระครูนะครับ
เชิญชวนพี่น้อง
เป็นอาจารย์
เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ วัดสนวน
วัดดอนเทศรี
วัดสบานสนวนนาทุ่งนะคะพี่น้องขามาร่วมทำบุญ
วัด พระอาจารย์พัชรีปัญญาวชิโร
สร้างกุศลให้กับตัวเองเพื่อความร่มเย็นของครอบครัวนะคะ
วัดแม่ครูไพบุญ นะครับแล้วก็ท่านพระอาจารย์พระมหา
หนึ่งสองห้า
คุณตาเสาสีจันทร์
มังกรกาตะปุญโญ
ไปจ่ายตรง
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
เดิมเป็นหนึ่งหนึ่ง
โน้นค่ะ
สุขันวัดโคกโพน
ฝั่งโน้นค่ะจ่ายเงินฝั่งโน้น
เดิมเป็นหนึ่งสี่ห้าเหรอคะ
นำพาคณะสงฆ์
หนึ่งสองห้าใช่ไหม
ร่วมประกอบพิธีตั้งแต่วันที่
ลืมดูมาไหม
หกเป็นต้นมานะครับในการสวด
คุณตา
นี่ก็
ถอน
เสาสีจันทร์นะคะ
เป็นการ
วัด
ที่เราจอง
เป็นหนึ่งห้า
เสมา
ไว้นะคะ
ศูนย์นะคะ
ที่เราประกอบพิธี
หนึ่งห้า
งานพระสีมาในวันนี้
ท่านเขียนเขียนชื่อ
อันนี้ของคุณตาเสาหนึ่งห้าศูนย์
นะครับนอกจากสวดถอนแล้ว
และคุณสิริบูลอ่ะหนึ่ง
พี่น้องได้ร่วมกันทำบุญ
หนึ่งอะไรคะเดิม
เป็นประจำทุกๆวัน
สิริมูลอะไรคะ
ต้องประดับไปด้วยสายบุญสายศรัทธา
หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ
ของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก
หนึ่งสี่เจ็ด
วันนี้เป็นวันสุดท้ายปลายบุญ
เดี๋ยวไปติดต่อรับมีดด้านนอก
สุดท้ายปลายงาน มีหลวงพ่อพระครูสุนทร
ขอแจ้งชื่อได้ไหมคะ
สิริพัฒน์วงศ์
อะไรคะพี่จำคิวเดิมได้ไหมคะ
หลวงพ่อเจ้าคณะ
คิวตอนที่ลงใน
ยำต้องมันต้องเปิดใช้เวลานาน
อ๋อ
สติ
ถ้าถ้าแจ้งชื่อก็จะนานนิดนึงนะคะประมาณอะไรคิวเท่าไหร่
วังทองหลาง หลวงพ่อท่านก็ได้เมตตาร่วมพิธี
อัญชลีเอี่ยมยิ้มค่ะ
แม้บุญยังไม่เสร็จ
พอดีกำลังไลฟ์อยู่กำลัง
มาร่วมพิธีวันนี้ด้วยเนื่องจากว่าหลวงพ่อก็เป็น
คลิปอยู่นะคะ แจ้งแจ้งใครอยากทำบุญมานะคะตั้งแต่วันที่
ลูกหลานชาวขุขันธ์ลูกหลานบ้านศาลานะครับเลย
หกนะคะเจอไหมคะ
สักครู่นะค
ขอ
ค่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค้นอยู่
ะ ถ้าถ้าเป็นชื่อจะยากนิดนึงนะคะแต่ถ้าได้ลำดับมันจะง่ายมันจะบวกประมาณสามสิบจำลำดับเดิมได้ไหมที่เราจองอะค่ะ
ได้มี พระราชสีมา ได้ ได้มาในพระพุทธศาสนาใน
ชื่ออะไรเอ่ย
เนี่ยพ่อดูชื่อดิอยู่ในนี้ที่ที่จองไว้จะมีเลขหลวงพ่อแกให้ไว้เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ
พระราชพิธี ก็เรียนเชิญ ได้ เปิด
อ่า
สติและวังทองหลาง
ถ้าถ้าจะเอาตู้ด้วยนี่ราคาสามร้อย
ทีนี้ ก็
สามร้อย
ห้าสิบ
วัดอยู่ด่วนนะ
ห้าสิบใช่ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ครับใครได้ทำบุญร่วมด้วยตั้งแต่นี้เป็นร่วมบุญด้านหน้า
นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ
ใครที่ยังไม่ได้บูชาโฉนดที่ดินนะครับก็บูชาเนอะ เพราะเวลาประมาณสิบ
อ่านี่ค่ะ
สองนาฬิกา
ตัวนี้เป็นเบอร์โทร
สามสิบนาทีต่อไปนี้จะก็จะให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญนะ
อ่า
วันเวลา
เบอร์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 ที่ท่านให้
และนาทียิ่งไม่หนีก่อนคน
อ่านี่ค่ะหนูหนู
บุญกุศลก็ไม่เคยคอยใครเมื่อมีแล้วรถไฟ
สามสามห้า นี่ค่ะ มากำลัง
ก็ต้องไปตามกาลเวลา
ได้นะคะสาม
ชักช้าเอียงนานก็จะไม่
สามสามห้า
สามสามห้าจะเป็น
สมปรารถนา ชาติแล้วจะเสียการ
แอนชิลี
อนิจจาก็ไม่ทันเนอะ
อัญชลีเอี่ยมยิ้มค่ะ
อีกประมาณสามสิบนาทีพี่น้องก็จะ
เนี่ยท่านเขียนให้พระอาจารย์
ไม่ได้มี
สามสามห้า
เวลาประกอบพิธีปิดทอง
เลขสามสามตัวสามสามห้าค่ะ
นะครับฉะนั้นยังมีโอกาสมีเวลาในช่วงนี้ขอ
สามสามห้านี้จะเป็นของ
เรียนเชิญ
อ้าวทำไมถึงเป็น
คนใหม่
เจริญศรัทธา
อย่างนั้น
พอดีมันมันมันมีแบบเลื่อนลำดับมาค่ะ
ได้ร่วมกันมา ทั้งบูชาโฉนดที่ดินที่ดินสร้างโบสถ์โฉนดพระราชทาน
นี่ไง ลายลายมือหลวงพ่อ จ้ะ
จะได้มีที่อยู่ที่กิน ที่ดินอาศัยเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ไร่
เลื่อนลำดับเอาหาดู
ก็มาร่วมบูชาโฉนดที่ดินนะ
หาดูนะคะหาดู
หรือจะทำบุญ
โอ้
ผ้าป่าลอยฟ้าลอยแล้วลิ้วปลิวแล้วล่องสู่ท้องฟ้า
คนเยอะมากนะคะ
ทำบุญงานกับนางฟ้าจะได้สาได้สวยทำบุญกับพระอินทร์จะเหลือกินเหลือเก็บทำบุญกับพระอินทร์จะเหลือกินเหลือใช้มาทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า
มีอันเดียวนี่แหละ ใช่เช็ค เงินก็โอนแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
ทำบุญไม่ให้มีอุปสรรคขัดข้องก็มาทำบุญที่ช่องและ
ค่ะค่ะค่ะเย็นเย็นอยู่แล้วค่ะมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ทำบุญที่ไซนะครับก็ตอนนี้ก็ที่กองบริการเนอะ บูชาโฉนดที่ดิน
เกือบจะไม่ได้มาเนาะถือว่าเป็นบุญวันนี้นะคะ
จะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่ดินอาศัย
ถือว่าเป็นบุญเด้อพี่น้องมาได้ไล่สดให้เบิ่งเด้อนี่
ร่วมกัน ใครจะบูชาโฉนดที่ดินร้อยไร่ เป็นโฉนดแต่ว่า อาจจะได้เป็นมงคล อาจจะได้มาเป็นร้อยไร่พันไร่ก็ได้เนอะ
เจ้าหน้าที่กำลังเขียนชื่ออยู่
อาจจะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่เป็นเศรษฐีที่นา เป็นราชาที่ดิน มีอยู่มีกินมีเก็บ โดยเฉพาะทำบุญกับช่องใหญ่ไซใหญ่นี่ก็
คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชม
มีปัญหาอุปสรรคจะไม่ขัดข้องใดๆ
ช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official ขอบคุณนะคะ
ถ้าทำบุญกับไซใหญ่